ถ้าคุณอยากจะรวย คุณต้องเข้าใจการทำธุรกิจ อันดับแรกคือการลดต้นทุน ลดต้นทุนในหน้าที่นี้คืออะไร วัตถุดิบ อันไหนที่แพงเราลดลง อันไหนถูกเราเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นกะเพราหมูสับ <laughs> เห็นไหมผมลดหมูลง เพราะหมูแพง เพิ่มถั่วฝักยาวขึ้นมา ท่วมข้าวเลยเปล่า <laughs> กินไปมันก็หมด มันก็อิ่ม ผักไม่ต้องล้างก็ได้ เปลืองน้ำ <laughs> เนี่ยกำไรล้วนๆ ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ อันดับสองคือการตั้งราคาสินค้าให้แพงเกินจริง เพราะประเทศเราไม่ค่อยมีเสถียรภาพ ใช่ไหมเราก็อ้างได้ว่ามะนาวแพง พอมะนาวแพงแล้วน้ำมันแม่งก็ขึ้นเลยไหม <laughs> มันก็แพงไปหมดเลยแหละ อันดับที่ 3 จุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนคือเอาสมมติว่าคุณไปเช่ารถแท็กซี่เช่าแบบเหมาวัน วันประมาณ 900 บาทเปิดลูกค้าเรียกไปส่งปากทางให้หน่อย คุณเห็นรถมันติดใช่ไหมแค่อ้างคำเดียวว่า แก๊สหมด แล้วคุณก็เอาเวลาไอ้ตัวเนี้ยเอาไปรับฝรั่ง มันจะคุ้มทุนกว่า แค่ 3 ชั่วโมง คุณกำไรและคุ้มทุนแล้วมิเตอร์ไม่ต้องกด นี่เขาทำกันมาเยอะครับไอ้คุ้มทุนอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่คือเป็นตัวอย่างที่
เหี้ยครับ
มึงเป็นใครวะ
คุณคิดได้แค่นี้เหรอ ผมก็อยากมีความสุขมากกว่าครับ
ความสุขมันกินได้เปล่าวะ
อยากจะทำของดีๆ สิ่งดีๆ ตื่นขึ้นมาตี 3ตื่นมามันก็มาทำสังขยา สังขยาใบเตย สังขยาชาไทย การเอาเปรียบผู้บริโภคไม่เจริญหรอกครับ ถึงแม้ธุรกิจของผมจะไม่ใหญ่โต แต่ผมก็ไม่เคยดูถูกอาชีพตัวเอง วัตถุดิบที่ผมคัดสรรมาผมก็พยายามเลือกดีๆ เพื่อที่จะทำให้สินค้าที่ผมผลิตออกมา มีคุณภาพและอร่อยที่สุด โดยที่ไม่จำเป็นต้องขายแพงครับ เอาแค่พอเราอยู่ได้ คนซื้อก็อยู่ได้สำหรับสินค้าผมนะ ถ้าคุณไม่มีเงิน ผมแจกฟรี ได้คนละ3ชิ้นขึ้น ก็มีผู้สูงอายุ คนท้อง คนพิการ คนยากไร้คนจรจัดเนี่ย ผมแจกฟรี
จะบ้าเหรอของซื้อของขาย มึงเอาไปแจก มึงบ้าหรือเปล่า มึงทำให้ตายหาก็ไม่รวยอย่างนี้
คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ
ต้องลดต้นทุน
ผมเพิ่มความสุข
เพิ่มราคาแพงๆแล้วจุดคุ้มทุนน่ะ
ผมแจกฟรี แค่เห็นรอยยิ้ม ผมก็คุ้มแล้ว
ถ้าทำครบ3อย่างนี้ได้นะ มึงรวย
ทุเรศ
มึงรวยยังฮะมึงแจกกันมึงรวยยัง
ทำไมต้องอยากรวย ยิ่งรวยก็ต้องยิ่งหวง พอหวงแล้วมันก็ทุกข์ รวยด้วยการคดโกง กดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบ กับรวยด้วยความซื่อสัตย์ เงินทองที่คุณหามา คุณเอาไปได้ไหม แม้แต่ร่างกายคุณคุณยังเอาไปไม่ได้ ความสุขผมคือการแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อ ผมก็ช่วยเหลือเท่าที่ผมพอจะช่วยเหลือได้ ช่วยแบบพอดี มีแบบพอเพียง ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศทำได้ครับ ถ้าคิดจะทำจริงๆ
ด่าไม่กี่คำเหี้ยโคตรเจ็บเลยใครเอากะเพราไปเพิ่มหมูให้กูหน่อยดิ <laughs> เอาถั่วฝักยาวให้น้อยลงนะถ้าขับรถแท็กซี่เองได้ขับแม่งรับฟรีหมด